นี่บ่ค่ะใส่ประมาณ
โอ้ยใหญ่เน้นกันเลยนี่ครับ
ใส่ประมาณสี่เทื่อห้าเทื่อ
อืม สี่เทื่อห้าเทื่อเนาะใส่
แม่นกับไอ้ ใส่ระเบิดหัว
ใส่ระเบิดหัวอะมิโนแบกเนาะ
แม่นอะมิโนแบกสีดำ
ครับอันนี้คือ
ก็เลยแม่นค่ะก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง
เป็น
สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเก็บมันค่ะ
เก็บมันเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับนี่นะครับผม หลังจากที่เราได้ใส่ไอ้อะไรไปเนาะ
แม่นค่ะหลังจากที่ได้ใส่โฟร์ทรีไปค่ะมานำเสนอให้พี่น้องได้ นี่ค่ะเห็นหัวมัน
นี่
ค่ะ
อันนี้เขาใส่โฟที่ตะเทือดีครับนี่
นี่บ่ค่ะใส่ประมาณ
โอ้ยใหญ่เน้นกันเลยนี่ครับ
ใส่ประมาณ สี่เทื่อห้าเทื่อ
อืม สี่เทือห้าเทือเนาะใส่
แม่นกับไอ้ ใส่ระเบิดหัว
ใส่ระเบิดหัวอะมิโนแบกเนาะ
แม่นอะมิโนแบกสีดำ
ครับอันนี้คือ
ก็เลยแม่นค่ะก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง
เป็นบรรยากาศเนาะ
หัวมัน แม่นค่ะ
บรรยากาศอยู่ไหมันครับวันนี้ครับ
ให้มันค่ะสี่ไร่ค่ะมื้อนี้
มันนี้อยู่ซีไรเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้มันโลละจักบาทครับคุณมือนี่ครับ
สามบาทค่ะ
สามบาทเนาะ
แม่น
นะครับ มันโลละสามบาทนะครับผม นี่นะครับ ใส่ละพนักงานแบก
พนักงานแบกอยู่ไสเนาะ
พนักงานแบกไปใส่ละ นะครับเอาบอกเทคนิคในการใส่โฟที่จักหน่อยนะครับ
โฟร์ทรีนี่ค่ะบ่ค่ะใส่ ไอ้หลังจากเราปลูกเสร็จเนาะค่ะกะ สิบห้าอันห้ามื้อจั่งฉีดค่ะ
สิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะสิบห้ามื้อจั่งฉีดค่ะ
ครับผมติดต่อกัน
เริ่มเริ่มฉีดติดต่อกันสามเดือนค่ะ
ติด
หลังจากนั้นก็ใส่อะมิโนแบค ไอ้เป็นส่วนผสมนำก็ได้ค่ะ
ครับ อะมิโนแบ็กเป็นส่วนผสม
แม่นค่ะหลังจากสามเดือนขึ้นไปค่ะ
หลังจากสามเดือนขึ้นไปเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับปาเดียวพาพี่น้องย่างเบิงหัวมันนะครับ นี่นะครับ กองกันไว้พี่น้องครับ
ใส่โฟร์ทรีตั้งแต่แซ่ท่อนพันธุ์ค่ะ
ตั้งแต่แค่ตอนพันเนาะ
แม่นค่ะ
นี่หัวบักใหญ่เลยดิ
มันสิเฮ็ดให้แบบว่า
เต็มเลย ครับ
บำรุงรากแล้วก็ลำต้นก็แข็งแรงค่ะ
อืม ตอนนี้มัน ลงหัวแล้วมันหนักเนาะ
แม่นค่ะลงหัวหนักค่ะ ห้วยเงาหนึ่งบ่แม่น ยี่สิบโลได้อยู่
โอ้ เงาละยี่สิบโลโลละ
แม่นโลละสามบาท
โลละสามบาท นี่นะครับ ยี่สิบโลโลละสามบาทกระตกเงาละ หกสิบบาทเนาะ นะครับ
ประมาณนั้นค่ะ
เอาสักเงาละสามสิบบาทก็พอเนาะสมมติว่าเนาะ
ค่ะ ใหญ่หนักอีดีค่ะ
นี่นะครับ
ใส่แต่โฟร์ทรีค่ะ ฉีดแต่ตัวนี้ค่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ
หนึ่งหนึ่งซองผสมน้ำได้กี่ลิตรครับ
ยี่สิบลิตร
หนึ่งซอง
ค่ะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งซองกะ
หนึ่งซองแปดร้อยลิตร
แปดร้อยลิตร
หนึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนเนาะ
ค่ะ หนึ่งซองช้อนน่ะจั่งผสมได้ยี่สิบ
ยี่สิบลิตรเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ
หนึ่งช้อนที่เขาแถมให้แบบนี้เด้อค่ะ ช้อนมัน
อ๋อ
ช้อนน้อยๆนี่ค่ะ ช้อนน้อยๆนี่กะอานุภาพร้ายแรงขนาดเด้อค่ะนี่
ครับเพราะว่ามันเป็นหัวเสื่อมปุ๋ยเนาะ
แม่นค่ะ คันฉีดผักฉีดหญ้านี่คันใส่หลายกะสามารถไอ้ใบมันกะสิลวกได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าคันใส่มันบ่เป็นหยังค่ะ
อืม
จักช้อนครึ่งก็ได้หรือว่าสองช้อนก็ได้ค่ะ
ถ้าตั้งแต่ถ้าสมมติว่าเราใส่ตั้งแต่เริ่มปลูกนี่คือต้องต้องไอ้ผสมตั้งไหนครับใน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 การแช่ท่อนพันธุ์
แช่ท่อนพันธุ์นี่บ่ค่ะ กะใส่หนึ่งช้อนค่ะ ต่อไอ้อันกะละมังที่เขาผสมปูนน่ะค่ะ
ครับหรือว่าอันน้ำสองร้อยลิตรอยู่ที่ประมาณสิบช้อนเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อืมนี่ครับมึงบรรยากาศครับเนาะคุณกันตนานี่ครับบรรยากาศเก็บมั่นครับ
ค่ะ เบิ่งหัวนี่
หัวบักใหญ่เลย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับมื้อนี้ได้จักรถแล้วครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่ค่ะได้สองรถล่ะ
สองรถเนาะ
แม่นค่ะ รถละสามตันค่ะนี่ล่ะคันคันดำคันนี้เลยค่ะ
อืม อืมรถละสามตัน
แม่น
นะครับมื้อนี้คิดว่าเสียจักตันมื้อนี้
มื้อนี้บ่ค่ะ มื้อนี้เอาจักแปดตันก็พอค่ะมื้อนี้
แปดตันพอเนาะ
แม่น
นะครับไร่หนึ่งได้ประมาณจักตัน
ไร่หนึ่งน่ะบ่ค่ะ ไร่หนึ่งได้ประมาณห้วยเจ็ดตันค่ะ
เจ็ดตัน
แม่น
อืม
เจ็ดแปดตันนี่ล่ะค่ะไร่หนึ่ง
โอ้
อ่ะหนูนี่
แปดตันก็ถือว่าก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ
ค่ะ ถือว่าหลายเด้ค่ะนี่
อืม
บ่อันบ่เว้าเอาหลายดอกค่ะ <laughs> ย้านพี่น้องบ่เชื่อเว้าส่ำนี้ล่ะ
อืมเอาฝากฝากโปรโมชั่นให้สำหรับพี่น้อง
โปรโมชั่นบ่ค่ะ โปรโมชั่นช่วงนี้กะไอ้โฟร์ที่หนึ่งซองกะหกร้อยบาทค่ะ สามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อืม อ่า
ไอ้หนึ่งกล่องสี่พันห้าร้อยบาทแถมเสื้อหนึ่งตัว
อืม
กับอะมิโนแบ็กขวดเล็กหกร้อยบาท
ครับ
ขวดใหญ่หนึ่งพันแปดร้อยบาท
ครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับอ่าให้มันสำปะหลังเนาะ
แม่นค่ะ
ที่ลดปุ๋ยเนาะ
แม่นค่ะบ่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ค่ะฉีดแต่ต้นนี้ค่ะ
อืม
ฉีดแต่ทางใบ
ใช้ปุ๋ยเร่งทางใบเนาะ
แม่นค่ะ มันกะลงหัวค่ะ มันน้ำหนักมันกะได้อยู่ที่หัวมันค่ะ
อืมอยู่ที่หัวมัน
คันสนจิตสนใจกะสั่งซื้อเข้ามาได้เด้อค่ะ
ทางสื่อแล้วนะเขาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเนาะ
แม่นค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายเองค่ะ
อืม
สนใจกะสั่งซื้อเข้ามาได้ค่ะ หรือสนใจลำมันกะสั่งได้เด้อค่ะ
สั่งใดเนาะ
แม่น
สามารถสั่งซื้อได้นะครับผ่านทางเบอร์โทรนะครับเนาะนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์โฟที่
โฟร์ทรีค่ะ
นะครับเพราะว่าป้องกันพวกเชื้อราเนาะ
แม่นค่ะ เชื้อราบ่ให้มีพวกหนอนพวกอิหยังมันก็สิ
อืม
บ่ให้ชอนไชนะคะ แข็งแรงค่ะบ่เป็นเพลี้ย
อื ม
ลำมันนี่ก็งามค่ะบ่เป็นเพลี้ยหัวเพิ่นก็สิ
ใหญ่เนาะ
โดแม่นเทิงดกเทิงใหญ่เทิงน้ำหนักดีค่ะ
น้ำหนักดีพร้อมนะครับ นะครับ
สนอันจิตสนใจก็ฝากพี่น้อง ไอ้ สั่งซื้อเข้ามาได้เด้อค่ะ
พื้นที่ตรงนี้อยู่ประมาณจักไร่เหรอ
สอบถาม พื้นที่สี่ไร่หนึ่งเด้อค่ะนี่
ประมาณสี่ไร่เนาะ
แม่น
สี่ไร่ อ่าพันธุ์มันที่เราใส่อยู่นี่เป็นพันธุ์
พันธุ์อัน อันก้านแดงค่ะ
เป็นพันธุ์ก้านแดงเนาะ
แม่นค่ะ
พันธุ์ก้านแดงนี่เอกลักษณ์ของเพิ่นนี่เป็นจังไดครับ
พันธุ์ก้านแดงเนี่ยบ่ค่ะก็สีตาทีค่ะ
อืมตาที่ลักษณะหัวกับหัวใหญ่เนาะ
แม่นหัวใหญ่แล้วก็หัวดกค่ะ
อืม หัวใหญ่หัวดกหัวยาวเนาะ
แม่นหัวใดหัวดกหัวยาว
มีน้ำหนักนะครับ
แม่นค่ะสนจิตสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้ค่ะ
เพิ่มผลผลิต สั่งซื้อเข้ามาไหนเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่ทางหลังรถเนาะ
ค่ะ
นะครับ บรรยากาศสด
อืมเอาไว้นี่
ในวันนี้นะครับบรรยากาศ โอ้พนักงานหลาย
หลายค่ะ จังว่ามื้อนี้สิเอาหั่น แปดตัน <laughs>
นี่เจ้าแปดตันนี่นี่พาไปเบิ่ง
แม่นค่ะบ่บ่อันพันพ่อไร่อยู่ค่ะ เก็บขึ้นมานี่ค่ะ
ดูนะ มีแต่หัวใหญ่ๆหนักๆแน่นๆเลยนี่ครับนี่
แม่นค่ะ
นี่แน่นๆหนักๆเลยครับนี่ มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้
บ่อนพ่อ บ่ทันอันพ่อไร่อยู่ค่ะ นี่
เนาะ
แม่น
อืม
ส่วนเราก็ได้สองงานค่ะ
กำลังได้สองงาน
แม่นได้สองรถล่ะ
โอ้
รถละสามตัน
รุ่นละสามตัน
แม่นค่ะ
อ่าที่ถูกยังมาทันเบิดอยู่ครับกำลังส่วนอยู่กับมีคน
กำลังสวนอยู่ก็มีค่ะ
กำลังส่วนอยู่กับมี
ใหญ่ดกอีหลีค่ะพี่น้อง
เทิงใหญ่เทิงดก
แม่นค่ะ
แนะนำให้พี่น้องใส่สำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่เนาะ
แม่นค่ะ เป็นมือใหม่แล้วก็ลดต้นทุนค่ะ
เออลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเนาะ
ค่ะ เพิ่มผลผลิตค่ะ
นะครับ อ่ะฝากโปรโมชั่นให้พี่น้องช่วงสุดท้ายอีกสักหน่อย
โปรโมชั่นค่ะ โฟร์ทีหนึ่งซองหกร้อยบาท
นะครับ
สามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็หนึ่งกล่องสี่พันห้าร้อยบาทแถมเสื้อหนึ่งตัวค่ะ ผู้ใดอยากได้เสื้อไปใส่กะ สั่งหนึ่งกล่องขึ้นไปเด้อค่ะ
อ่าใส่หนึ่งกล้องขึ้นไปเนาะ
แมนค่ะ คุ้มค่ะ ใส่ได้โอ้ยดุนค่ะ
ใช้ได้นานด้วยเนาะ
แมนค่ะ ใส่ได้นานค่ะบ่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ค่ะสีตาตัวนี้สิบห้ามื้อสีเทื่อหนึ่งค่ะ
สิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งเนาะ
ขั้นขี้ข้านกะ เดือนหนึ่งก็ได้ค่ะ
เออ
เดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าก็ได้ค่ะจังสีเทื่อหนึ่ง
จังสีเท่านึงเนาะ
แมนค่ะ
อืมนะครับเอาฝากพี่น้องมาน้ำแน่กันแล้วกันเนาะ
ค่ะฝากพี่น้องไว้นำแน่ก็แล้วกันค่ะขั้นสนใจมิโนแบกก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะหนึ่งขวดเล็ก
นะครับ อ่า ครับ
หกร้อยบาท ขวดใหญ่หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ
ครับอืม นะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
ค่ะ
นะครับเอาไว้พบพ้อกัน
ค่ะสุดท้ายนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ